กรุงเทพเนี่ยถ้าเอายุคบุกเบิกแรก ๆ เลยเนี่ยก็จะมีหลายแหล่งนะครับหลายแหล่งเมื่อก่อนนี่ถ้าแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ยเชื่อไหมในเมืองก็มีนะแถวสุรวงศ์มเหศักดิ์อะไรมีแล้วก็ที่แบบดังจริง ๆ ก็คือรัชดาตอนผมเด็กๆ สมัยเรียนประถมเนี่ยรัชดานี่ทั้งเส้นเต็นท์เยอะมาก แต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยที่ช่วงที่บูมขึ้นมาหลังจากช่วงต้มยำกุ้งอะไรมาแล้วที่ดินในเมืองราคาขึ้นเยอะเนาะทำให้ทนค่าเช่ากันไม่ได้ move มาเนี่ยปัจจุบันที่จะอยู่ในกรุงเทพที่เยอะจะมี 3 โซนใหญ่ๆ โซนที่ใหญ่ที่สุดก็คือกาญจนาฝั่งตะวันตกนะฮะโซนทั้งเส้นเนี่ยไล่มาเลย ตั้งแต่ก็ถือว่าโซนกระพึกก็อยู่ในโซนฝั่งกาญจนานะเพราะเราห่างจากตรงนั้นไม่กี่โลนะก็ไล่มาตั้งแต่นนทบุรีเลย ตั้งแต่บางบัวทองบางใหญ่นะไล่ลงมาถึงตลิ่งชันทั้งเส้นเลยซ้ายขวามีหมดนะไล่มาตั้งแต่ตรงทางที่จะแยกไปสุพรรณตรงนนท์ไล่ลงมาเรื่อยนะบางแคไปถึงนู่นพระราม2เอกจงเอกชัยอะไร มีทั้งเส้นนี่จะเยอะที่สุดแล้วนะไม่เคยสำรวจจริงๆจังๆว่ามีกี่ราย แต่น่าจะในกรุงเทพน่าจะกินราว 30% เฉพาะในเต็นท์ในกรุงเทพ 30%น่าจะอยู่รองลงมาจะเป็นศรีนครินทร์ที่เยอะก็มันจะส่วนใหญ่เต็นท์รถก็จะอยู่รอบนอกที่ดินอาจจะไม่ได้มีราคาสูงมาก เนื่องจากค่าเช่าก็อาจจะต้องเลือกที่ค่าเช่าที่มันไม่แรงก็จะมีโซนกาญจนาฝั่งตะวันตกเยอะที่สุดแล้วก็มาศรีนครินทร์นี่ก็เยอะแต่ศรีนครินทร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เกาะกลุ่มกันเหมือนกาญจนาอาจจะมีเว้นช่วงเว้นระยะห่างตามเป็นซอยย่อยเป็นอะไร เป็นศรีนครินทร์เป็นลาซานเป็นสำโรงเป็นอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่แถบนั้นเนาะการโซนสุดท้ายก็เยอะแต่ก็ไม่ได้อยู่บนเส้นเดียวกัน ก็เรียกเป็นโซนมินบุรี ก็อาจจะมีแยกย่อยเป็นเสรีไทย เป็นโซนสวนสยาม โซนสุวินทวงศ์รามอินทราอะไรเงี้ยแต่ก็จะอยู่ละแวกในมินบุรีคือไม่ได้เป็นเส้นทั้งถนนจะอยู่ในเขตเกาะกลุ่มบางกะปิอะไรเงี้ยก็จะมี 3 โซนใหญ่ ๆ ที่เยอะที่สุดในกรุงเทพนะครับแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีผลมากนะกับการที่ว่าเต็นท์จะไปอยู่โซนไหน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย walk in ไม่เยอะคือลูกค้าที่แบบจะไปขับตะเวนเข้าไป walk เนี่ยมันน้อยลงเยอะ ส่วนใหญ่จะต้องทำการบ้านในออนไลน์และว่าวันนี้จะตามหารุ่นนี้มีเต็นท์ไหนมีบ้างก็จะพุ่งไปเลยหรือว่าดูรีวิวล่วงหน้าอะไรเงี้ยดูคลิปดูไลฟ์สดอะไรล่วงหน้าแล้วค่อยไป จะไม่ค่อยมีผลมากนะสรุปก็มี 3 โซนใหญ่ๆ กาญจนาศรีนครินทร์แล้วก็มินบุรี